ได้ชะเนาะนี่ โว้ย โอ้ โอ้ยได้ดอกไผ่ติดให้เด้เนาะทางในเนาะ โดยสบายดีพอ โอ้ อีกจักสองสามมื้อสิแล้วบ่นี่เนาะพอเนาะ โดยเฉพาะโบกนี่นะ อืมจักเม็ดอันนี้ โอ้โอ้ว้าวว้าวว้าวเรื่องแทกกันบ่เออเออจักเม็ดน้องปลาจักเม็ดเอา
มันห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด
เม็ดห้าสิบเอ็ด
โอ้แต่ว่าเบิ่งเนาะบางบางเทื่อก็คือสูงเนาะ
เออแล้วเราคนโตโตกลมกว่าเจ้า
แม่น
เจ้ามันสูงน้ำความจอยเชียว
แม่นแต่ก็เราเป็นคนตัวเปมันก็คนตัวกลม
โดยโดยเอาเอาเนาะ อ่าถือว่าหยังคือว่าทุ่มเทเหือแห้งแห้งกายแท้
ใจ
พูดโพเบิ้งไอ้สิลำเบิ่งใกล้ๆคักๆจักบะ พูดโพซักในเด้อ
รีวิวฟอร์เรนเจอร์
เออเออสิถามอยู่อ่าน้าบ่าวครับอ่าพี่นางบ่หรือว่าไป
ดูทันมาก นาไพ่
น้าไผ่เจ้าไปใช้เลยคือบ่เห็น
อยู่แต่บ้านแล้วบุ
แล้วเมื่อบ้านเลย
เมื่อไหร่
มิดอิ่มซิมบัดนี้
นิ่มซิมเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย โอ้ยเนาะบ่เพราะว่าปกติสิเห็นเพิ่นป้นเปี้ยนแถวนั้นมันนี่สินะเลยแปลกเนาะอ่าว่าสิถามอยู่แล้วเมื่อดำหน้าบ่หรืออะไร
แม่น
เอาและแล้วให้แล้วหน้าบ่เนาะจังว่ากันใหม่
บ่ส่ง
บ่ชงบ่เอาแล้วจังได๋จะคือเรื่องเฮือนนี่ทั้งน้าบ่าวเจ้า
ถอนตัวแล้ว
ถอนโตแล้วบ่ <laughs> เออ อ่าอ่าน้าบ่าวน้องปลาถอนโตแล้วว่าซั่น อ่าโธ่เนาะพี่น้องเนาะถือว่า อ่ามามื้อนี้ก็โอ้ทางน้องปลาเพิ่นก็ได้ย้าย ต้นมะม่วงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่นมาปลูกไว้ หน้าบ้านหน้าเฮือนเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย มาเมื่อวานนี่ลืมเห็นลืมท่วงได้นี่เนาะ อืม ถือว่าหัวก็พอดี อ่าเฮ็ดอ่าตัวงัวไว้หน่อยนึง <laughs> อ่าพุ่นทางเขาพอเพิ่นก็ ยังเข้าหน้าเวียกหน้างานอยู่เนาะพากันสาบกันโบก อ่าอยู่พี่น้องเอ้ยเร่งมือเพิ่นก็ได้เฝ้าน้ำไห้น้ำหน้าแน่แต่ว่า ถ้าผ้าลงฝนตกก็ คือว่าแหละเพิ่นก็ว่าอ่าอดเฮ็ดให้ลานนี่แหละให้มันแล้วเนาะอยากให้ลานได้เพิ่นว่า เอาก่อนอื่นทางบ่าวต้าเองก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อจังใดเนาะก็จะพาเปิดพาเบื่อเด้อพี่น้องเนาะช่วยเข้ามาเบิ่งมาชมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อพี่น้อง พอมีกำลังใจคลิปต่อไปเนาะมื้อนี้ก็อยู่ในช่วงบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงคือเก่าพี่น้องเอ้ยก็ ยังบ่ได้กลับบ้านกลับซองเทื่อเนาะยังอยู่ หน้าบ้านหน้าเฮือนของน้องปลาเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามาทางนี้แหละก็อ่าได้แวะเนาะเฮือนสาวต้าแน่เฮือนไอ้เราแน่เฮือน น้องลูกปลาแน่เฮือนน้องน้ำหวานแน่พี่น้องเอ้ยก็สามสี่หลังคาเนี่ยลงไปพุ่นกับเฮือนสาวนาพี่น้องเนาะ เฮือนชาวนาก็นี่อยู่เพราะว่าถ้าว่าเว้าน้องมินตานี่เราบ่ค่อยอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่ามื้อใดเราบ่มีเวียกเราก็มาลิ้นอยู่นี่น้องมินตานี่ก็พ่อแม่นี่อยู่ในอยู่หน้านั่นน่ะเนาะ นั่นโอ้ยทางก่อสร้างเพิ่นก็เปิดโธ่เนาะมื้อนี้มีไผมาหาอยู่บ่มื้อนี้หรือว่าจังใด อ่าหรือว่าบ่ต้ามาคำโพดบ่เนาะเลยบ่เห็นว่าไผมาหรือบ่มา โอ้ยสบายดีเด้อพ่อเด้อ
อ่าสบายดี
โดยโดยอ่าตัวกำลังเก็บกวาดสิ
สบายดี เออ แม่น
ทำความสะอาดบัดนี้
แม่นก็ลงกวาดขี้ปูนนี่ละ
อ่าสิจบก่อนมื้อนี้เนาะ
เออจบก่อนมืออื่นอีก
ฮ่าเฮ็ดไปเรื่อยๆถือว่าให้มันแห้งที่ท่วนพุ่นว่าพอจังเฮ็ดอ่าแบบว่าโพะบาดเดียวบัดนี้
จ้า แม่นแล้วมันแห้งหมดแล้วหรอแข็งโตได้หมดแล้ว
อืม โอบให้มันฮอดหน้าเช้าซั่นบ่จะเว้านะ หรือว่าแบบใดก็
หน้าสาว
หน้าเช้า
เออแต่ ตอนแรกมันบ่ฮอดหรอกได้แต่สิบเก้า
โอ้อันนี้ได้
เออ
โอ้นี่เนาะเพราะว่ามันต้อง
เก้า
หน้าเช้านี่น่าจะคืบนึง
บ่ แต่เด็กก็ว่าสิเอาหน้าสาวละบาดนี้บาเสียงแล้วเอาสิบเก้าเสมอเลยว่ะ
โอ้เพราะว่ายันยัน
พอเราพอเรามาไล่ใส่ตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้
โอ
คันว่า
้
คันว่าหน้าสาวมัน มันกวมวงกบ
มัน โอ้มันมันกวบโพด
เออมันกวบโพดื
อ ม
คันว่าหน้าสาวเขาต้องยื้อตัวนี้ออกมาอีก
อืมอืมอืม
อ่า มันจังได้ได้หรอก
โอ
มัน้ยื้อออกมาปานนี้แหละมันก็กวมกินมันวงกบ
เนาะถือว่าไปแล้วดิ
เออ
มันสิบ่รับกัน
บ่หลับแล้วปูนมันสิหลายกว่าวงกบ
โอ้มันสิบ่รับกันพี่น้องเนาะ
เออมันบ่หลับกัน
อ่า
เดี๋ยวไปเสียงเออได้แล้วแม่นแล้วแม่นแล้วแม่นผมเจ้าแล้ว
โดยโดยโดย
เออเว้ากันแน่นอนแล้วมันมา แน่งใช่เลยโอ้ยบ่ได้ว่ะ
บ่ได้เนาะ
อืม
บ่ได้มันบ่บ่มเสียก็โป้ปูใช้ละลายแม่นบ่
เออพอหลายเลย
ละลายให้รับๆกันบ่ได้มันสวดแล้วก็ใส่หน่อยแน่
น้อย
อืม โอ้โอ้พอแน่อยู่ทางในพี่ก็ยังบ่เลิกได้ซะเนาะนี่
น้อง
โว้ย โอ้ตะโอ้ยได้ดอกไผ่ติดให้เด้เนาะทางในเนาะ
จ้าจ้าจ้าสบายดี
โดยสบายดีพอ โอ้ อีกจักสองสามมื้อสิแล้วบ่นี่เนาะพอเนาะ
จังหวะหรอ
โดยเฉพาะโบกนี่นะ
บ่แล้วดอก
บ่แล้วกันอาจจะเนาะ
เออประมาณ
บ่แล้วอาจจะน่าจะแล้วอยู่หรือว่า <laughs> ประมาณไว้ซั่น
ประมาณไว้เว้าให้บ่แน่
ว่าบ่แน่เนาะ
เออ
<laughs>
คือเลยเล่นห้องสองมือ
ห้องเดียวเดี๋ยวนี้นะ โอ้ โอ้แล้วนั่นเก็บรายละเอียดอยู่ ผู้บ่าวอ่าสร้างไทยเวียงเขานี่เนาะ
เออ
เอาบัดอันนี้นี่ มือนี่มันบ่แข็งโพดบ่นี่
แข็งยามัน
โอ้เพราะว่าเขายังจิตาบอีกอยู่แม่นบ่โอ
แม่น มันห้นาหรอกมันหนาแล้วทาไว้
โอ้
มันหนานี่นะ แบบเดียวคือน้องเบิ้ล
อืม
คือน้องเบิ้ลเขาทาไว้ทาไว้
อันนี้มันยังไงนี่
ฮะ
ด่างยังอันนี้ โอ้ปูนนี่เชื่อ
เออคุณผงเขาอันนั้นมันยังโยนเขาฝึกใส่
โอ้ไปเลยเขากับปัดออก
เออ
โอ้
คุณมันยังโยนเขาอันคุณผงใส่
โอ้ อืมอืมเนาะแต่ว่าบ่อนใดมันสวดมันก็สวดคือเก่าแต่ว่าบัดเฮาสาบแล้วมันก็ลับๆเนาะมันก็ลับๆกันอยู่เฮาทาสีพุ่นน่ะบัดนี้
นี่
มันจังสิขึ้นแน่
โดย พบว่า มันสั่งบ่ได้ก็บ่ตื้อดอก
หืม
คือวงกบบ่อนใหญ่บ่อนน้อยเลย
เป็นอะไร
เป็นนั่นเป็นนี่ หน้าตัวนี้ละมันใหญ่เกินหมอนี่
โอ้หน้าวงกบนะ
เออหน้าวงกบน่ะมันถึกอันหมออันอิฐก่ออิฐแดง
โอ
เออ้ เออดิจีหั่นเออ
อินจี
มันจะเฮาหันให้มันน้อยลองบ่ลงเทื่อหันเฮ็ดที่กับพิษพี่
อืม
อยู่นี่นี่บ่ทันบัดได้เลย
อืมอืมอืมเออกะยายามันได้เฮ็ดได้ฉันเนาะมันได้นี่แหละ
หัน เออ แม่น
มันมาท่วงตอนแล้วนี่บ่ได้ได้
บ่ได้เลย
อ่า
สองนิ้ว ทวิตเว้ากันแล้วบาด โอ้ยเว้ากันแล้วมาแล้วเพิ่นว่ากวดเบิ่งบ่กวดบ่ได้ไปส่งคืนโอ้ยก็บ่เว้าเลยซื้อมาแล้วไปส่งคืนเนาะ
เอาอันนี้วันนี้
พอก็มีแต่ว่าได้เลยเออ
อืม อ่าจะเฮ็ดคือเบาต้ากับเบาลี่ได้เนาะพี่น้องเนาะซื้อบานซื้อใบประตูไปแล้วก็
เออ เออ
มันบ่ถูกเลยป้าไว้เลยผากไว้เลยนั่นน่ะยังบ่ได้นี่ละไม่อยู่
นี่ ลูกนี่
หืม
อันนี้ค่อยแทกนี่เด้อ เม็ดสามสิบแบบเจ้าว่าได้นี่
โดย
เม็ดเม็ดสามสิบเป้า
เม็ดสามสิบเก้า
ซื้อมาสองใบค่ะเม็ดหกสิบปลาย ปากทิ่มซาวเซน
โอ
อ้๋อสามสิบคนสิบปาด
เอาทั้งบาต้าก็ชื่อมาผิดอยู่แต่แต่ว่าเนาะใน
บอกกับพิษหลายโพด
แต่ว่าอ่าแต่ว่าในใจบาต้านี่เนาะถือว่ายัง ถือว่ายังมีแนวสิเฮ็ดอยู่พี่น้องเนาะก็เลยผากผังไว้หั่นแหละมีแต่ว่าถ้ารุ่นเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย
เออ
ถ้ารุ่นรุ่นเบิ่งเนาะเฮือนน้องปลานี่สิได้อันเป็นหยังก็ตีเพดานบ่ อ่าแต่ว่าบ่ทันมีตีเนาะ
ยังดอก
หรือว่ายังบ่ทันมีแจ้งการเข้ามาบ่เออรุ่นเบิ่งรุ่นเบิ่งจ้ะ
ยัง
ว่าบ่แน่เด้เนาะ
นี่แล้วลูกกับตัวนี้แล้วนี่
ฮะ
ตัวนี้แล้วติ่ง
เออเป็นเป็นจังได๋พอ
ฮะ
มันเป็นจังได
ใส่ฮาวนี่
โอ้เพิ่นเพิ่นสิใช้ห้าวนี่มีแจ้งเข้ามาแล้ว โอ้แต่ว่าเพดานนี่ยังเนาะ รุ่นไปนำกันพี่น้องเอ้ย
แต่ตัวนั้นพอ พอหักของป่าเด้ว่ามา
เอาอันนี้พอหักเพิ่นเลยเอาพอหักน้องป่าเป็นคนหับ อื
เพิ่นว่าใส่ลูกติ่งเพิ่นว่าห้องนี้
ม โดยโดยโดย
บันไดลูกนี้
โอ้ให้
เพิ่นเองก็ทำอะไรเพิ่นว่าสั่ง
อ้อมานี่มานี่เนาะอืม กะ โอ้ยพออยู่แล้วนี่พออยู่งาม หกคูณเก้าพี่น้องเนาะ หกคูณเก้า คักอยู่คักอยู่ แต่ว่าเสานี่แม่นแตงให้ใหญ่ชื่อบ่ได้ใช้บัวเนาะ บ่ได้แต่งบัว อืม เบิ่งเบิ่งคือเห็นนั่งหน้าไอ้งอยไอ้เงียวแท้มีหยังอยู่บ่ในรถนี่เบิ่งก่อน เนาะ เฮ็ดเวียกเมื่อยๆนี่ห้อยพี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อน โอ้เพิ่นยังหากลังง่ายไปอ่าต้นหนึงแล้วก็เฮ็ดหัวมันไว้บ่ทางนั้นเนาะซุมน้องเพิ่นไปเฮ็ดเยอะ
จะปลูกเพิ่นสิปลูกต้นนี่ทั้งหลง
อืม อ๋อ
เออจะปลูกหมาก
อ่าคือของน้องปลาเพิ่นนี่ไม้ทวนมันออกมานี่จักจักแมตรพอนี่สี่บ่นี่
ตัวใดล่ะ
นี่ไม้กระเทิบน้อยมันนี่
เทิบน้อยมัน
แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าได้ของไม้สี่งอมัน
โอ้ห้าเมตรบ่
เออไม้แปรนี่แหละ
โอ้ห้าเมตรเนาะ
เออห้าเมตร
โดยโดยสี่คนบ่ทางนี่พอ
แม่น
โอ้อ่ะอ่ะสนะ
ครับ
โดยโดยโดยสี่คนเดี๋ยวนี้ให้ไว้ให้ให้น้องปลาเพิ่นนำก่อนเออโดยโดยสิกลับแล้ว <laughs> อ่าแม่เพิ่นเนาะถือว่าหาขายเครื่องจนค่ำจนมืดเพิ่นก็ได้แต่ละมื้ออ่าเถอะเอาเอาตามสบายเด้อพ่อเด้อ
จ้าจ้าจ้า
เบิ่งเบิ่งทางน้องปลาก่อนอ่าถือว่าอ่าใกล้สิฮอดหน้าฝนแล้วได้นี่เนาะเผาๆได้อ่าน้อยๆเข้าพรรษาลาพระเจ้าว่านี่ห้อยเพิ่นละว่าโอ้ยว่าซั่นฝนจะตกอ่าลิ้นเนาะได้บัดนี้ <laughs> อ่าจังไดแล้วละบ่ทางนี้แล้วละบ่พูดโพแท้ขุดคุมก็ได้
ไปใส่บ่ต้องไปนะคุณได้อยู่ก็มาทุกใครก็ได้
ยังแล้ววางแผนกันไว้ได้บัดนี้ฮะ
ตัวลาก็
โอ
ทางนั้นขอตัวลาทาง้นี้ยังบ่อยากให้ไปเยอะ
แล้ว โดยเนาะโดยเอาสบายดีสบายดี
น้องป่าเพิ่นก็ห้องคุณนายพี่น้อง
โดยเนาะเอาสบายดี
สบายดีเด้
โดยสบายดี
อ
ห่วย
ไปเอานั่นให้น้องปลา
พูดโพแท้
คือมาห้องคุณนายเหรอแท้ไปจะได้คือห้องคุณนาย
อ้าวก็มันคือคุณนายเด้จ้ะ
ป้าเถอะ
สีสูงสูงจ้ะ
สูง
อืมจักแมตอันนี้โอ้โอ้ว้าวว้าวว้าวเรื่องแทกกันบ่เออเออจักแมตน้องป่าจักแมตเอา
มันห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด
แมตห้าสิบเอ็ด
โอ้แต่ว่าเบิ่งแล้วบางบางเทื่อก็คือสูงเนาะ
เออแล้วเราคนโตโตกลมกว่าเจ้า
แม่น
เจ้ามันสูงน้ำความจอยเชียว
แม่นแต่ก็เขาเป็นคนตัวเปน้องปลาคนตัวกลม
โดยโดยเอาเอาเนาะอ่าถือว่าหยังคือว่าทุ่มเทเหือแห้งแห้งกายแท้พูดโพเบิ่งอ้ายสิลำเบิ่งใกล้ๆคักๆจักบาทพูดโพซักในเด้อ
ใจ รีวิวฟอร์เรนเจอร์
เออ
ดูทันมากมื้อนี้
เนาะเฮ็ดอะไรแบบคุดแบบโอ
โอ้โอ้ไม่ได้คุดอย่างเดียวแล้วแล้วแบกไม่บ้อง
้ นี่นะ
เดี๋ยวเบื้องหลัง รักใหญ่ๆนี่โอ้ย
โอ้
ผมว่าเป็นอย่างยกเกิดก็อย่ามาแตกเจ๊ก็ไม่ได้กิน
ถือว่า เอายังยังบ่ได้กินอยู่อยู่เกิดกะเฉพาะจังเบิดแห้ง
กินไปแล้วสองกระป๋อง
แต่ว่าปอเฮ็ดกว้างอะไรนี่งัวกับมันก็อดแล้วนี่นะ
เอามาใต้เลยเดี๋ยวนี่ขอตัวกันเด้อ
เออตามสบายตามสบายโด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 ยีตามสบาย
อ่ะสบายด
จักเวลานาทีแล้วก็
อ่า ฮะ
เวลานาที
โอ้มันสิเข้าหกโมงแล้วเนาะอ่าสิเข้าหกโมงได้
เอาแล้วเนาะก็คือคือว่าในท่านก็คือสิบ่ได้รวดพร้อมกันดอกเนาะ
อืมมันค่ำแล้วเนาะมันค่ำแล้วพี่น้อง
ทำแล้ว อ่ะจะนอกปลาเจ้าหาถุงเด้ออ้ายให้บ่ได้ให้หน่อยได้
ขอบใจ
อ่า
อ่ากินหลายเด้อยันอ้วน
โดย
อ่าอ่า
โอ้ยเนาะแต่ว่านี่ก็เก็บไว้เด้อเด้อ อืมชวนพากันกินน้องแววตาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด
มันสิเป็นอะไรอีกเลย
นั่งกินอยู่กึดดีๆว่าขออนุญาตนำ
อ่า
หมาย่างมาหัน <laughs> ก้นใจกล้อง
บ่
จี้เต็มๆเลยเราอะ
โอ้ยเนาะก็เดี๋ยวว่าเกิด
น้องปลาเราหัว
เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุอย่างนะก็
บ่อุบัติเหตุก็หลายอยู่หลายหลายบ้านอยู่
ดีแต่ ดีดีแต่บ่อัน จังใดอันมาเฮ็ดคืออันใช้ล้อรถข่อยวานนี่
แบบไหนนะ
เดี๋ยวหมามันมามันก็เงื้องแถวแล้วหมากับล้อรถมักคือจังนี่
เออ เจี๊ยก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 
แม่น
เออ โดยโดยโดยเอาโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งรอบๆบ้านกันเด้อบ่าวต้าเด้อ
โดย โดยโดยก็
โดยโดยเอาน้องปลา สบายดี
โอ้โธ่แน่เนาะยุย่างอยู่บัดทางนั้นเด้เถอะน้อง
โอ้ย
บัดทางนั้นเด้น้องน้องอันแบบเอาไปปลูกนั่นเหรอบ่
ยัง
ฮะ
ยัง
สิเอาสิเอาต้นหยังไปปลูกตัวนั้น
ทางผมบ่มีแล้วมีแต่วางเดียวนี่แล้วแหละ
เอาบัดมันนั่นได้ใช่คือยังสามต้นพอ
สอง
ยังสอง
แม่น
แต่แต่น้องสิยับให้มันออกห่างกัน
อยู่วางนี้แล้วก็สิเอามาเฮ็ดวางนี้อีกจะเลี้ยงเอาไปเลยเด้
พี่เอาไปโพนพู
โน่
ดินโพนนี่งามได้
โน่
อ่านี่พอดีรถนี่เอาพูนต้นหนึ่ง เพื่อมใหญ่นี่งามถึงกันใช่ได้น้องเอ้ย นี่ใช่โพนนี่รถนี่ ดินโพนนี่สุดยอดน้อง นี่ใช่นี่คักเลย
มาเป็นมันโนนเกินเอาหลุมพุ่นแหละไปหลุมกันนะ
อ้าวน้องน้อยฝนตกลิ้นมันบวมเลย นูนกับโบเป็นหยังดินโพนน่ะ
โน่
อ่าขุดให้มันอันนี้โอ้ยดินโพนสุดยอดปลูกพริกแรงสุดยอด อ่า
แม่น
อ่า มันงามแต่เขาปลูกแค่ดินทรายดินอันนี้เขาไปเลยมันมัน
โน่
มันบ่งาม แต่ว่า เจ้ายังไม่ใช่ฝุ่นใช่ปุ๋ยนี่
เนาะเออใส่แต่ยังบ่ใส่
คือปลูกต้นไม้แรกๆเลยปลูกต้นไม้นี่ห้ามใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยจนกว่าจะฮอดสามเดือน
นะ
หรือว่าจนกลัวมันสิถอดยอด เจ้าเห็นมันถอดยอดถอดอย่างกะว่าเออมันเริ่มติดเริ่มอย่างหากมันเดินเจ้าจังค่อยใส่ อย่างเช่นละมันสิเน่าได้
น่ะ
อ่าทางอ้ายเพิ่นแนะนำอยู่บ่
บ่
อืมแต่ว่าอันนี้นะทางห้านเพิ่นเลยได้แนะนำอ้ายนะ
น่ะ
เพิ่นว่าเออไอ้อาหากมันเดินมันหยังจังคอยอันนี้ จังได๋สมมื้อนี้มีคนมาหาหลายอยู่บ่
ก็ ได้อยู่
โอ้พอมาคือว่าพากันเห็น พุดเห็ดหัวนี่หัวยองท้องปุ้งอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยถือว่าแบกไม้แบกตอกหามาอึกทึกหาเองเลยนะมื้อนี้เลย อ่าโธ่
ต้นไม้น่ะตัดกับบ่ตูน
อันนี้ได้ อืมอืมอืม เออว่าแล้วกับบ่าวอธิถามอยู่อ่าน้าบ่าวครับอ่าพี่นางบ่หรือว่าไป
นาไผ่
น้าไผ่เจ้าไปไสแล้วคือบ่เห็น
อยู่แต่บ้านแล้วพุ
แล้วเมื่อบ้านเลย
เมื่อไหร่
มิดอิ่มซิมบัดนี้
นิ่มซิมเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย โอ้ยเนาะบ่เพราะว่าปกติสิเห็นเพิ่นป้วนเปี้ยนแถวนั้นมันนี่สินะเลยแปลกเนาะอ่าว่าสิถามอยู่แล้วเมื่อดำนาบ่เลยเลย
แม่น
เอาและแล้วให้แล้วนาบ่เลยเนาะจังว่ากันใหม่
บ่ส่ง
บ่ชงบ่เอาแล้วจังได๋จะคือเรื่องเฮือนนี่ทั้งน้าบ่าวเจ้า
ถอนตัวแล้ว
ถอนโตแล้วบ่ <laughs> เออ อ่าอ่าน้าบ่าวน้องปลาถอนโตแล้วว่าซั่น ถือว่า แสดงว่าห่วยเราก็ได้แต่หน่อยหนึงตัวซั่นเนาะแล้วเฮ็ดเวียกบ่เต็มอ่ามีเต็มหน่วย
เออ แต่งอันนั้นก็โตบ่ได้อันนั้นโบกนี่เราบ่ได้เฮ็ดนำเลยนะเจ้าแบบ
อืม
พวกอันนี้ก็แล้วก็เราก็ถอนตัวออกเลย
โอ้เพราะว่าเราก็ฮู้อยู่แล้วว่าจักหน่อยสิได้เมื่อดำไห้ดำนาเนาะ อ่า เบิ่งชงน้องเพิ่นคือสิฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยเอาหาอาบน้ำในซะ
โดย
แต่ว่าเราเมื่อนั้นนี่แล้วเจ้าก็บ่ได้นอนอยู่นี่ดี
ก็บ่ได้นอน
เออบ่ได้ได้เจ้าเห็นบ่ข่าว ไอ้
เห็นหมดแล้วข้อย
เอ่อไอ้ว่าคน
แม่นข้อยเห็นเลย TikTok ก็ได้ข้อยจนบ่อยากเบิ่งพุ่นเลย
อืมมันอยู่ผู้เดียวระมัดระวังได้เนาะ
โดย
อ่าเจ้าเมื่อนอนน้ำน้อง น้องเตี้ยเนาะ
แม่น
อืม นอนพุ่นแหน่ปลอดภัยกว่าอยู่นี่มีหยังใช่มีข้าวมีหยังบ่อยู่นี่มีบ่
มีข้าวสารกับบานประตู
ข้าวสารนี่เอาเมื่อเจ้ากะ
เออข้อยเอามือบ่ได้ข้อยแบบ
เอาเจ้าก็หาน้องโตน้องเตี้ยนี่มาแบกมาหา
เออพอข้อยนึ่งข้าวกินอยู่พี่ทั้งมือ
โอ้แต่ว่ากะ เอาเบิ่งเบิ่งเอาแล้วเชเด้อมันมันจักชอบข้าวสาร
เด้อ ก็ยังได้กระทั่งหั้นแหละข้อยก็
โอ้ยมันบ่ได้มีเป็นชอบบ่
บ่ได้สอบดอก
โอ้เพราะว่า เออมื้อเช้านี้เนาะก็เห็นทั้งชาวต้าสอนอยู่พังอยู่ว่าคนลอยขึ้นหอกขึ้นเฮือนซั่นบ่ บ่แม่นว่าขึ้นเฮือนเจ้าดอกแต่ว่าขึ้นเฮือนทางบ้านหันหญ้าแหละ
บ่รู้เด้อข้อย
เออชาวต้าเพิ่นว่าอยู่เนาะคู่มื้อนี่นะ คนออกนอนไห้นอนนาพี่น้องเนาะอ่าผู้ บ่หวังดีนะฉวยโอกาส อ่าคนบ่อยู่บ้านอยู่เฮือนได้ฉวยโอกาส
อืม
หาหลักหาแงะของหมู่ อ่านี่แหละจังว่าเอ้า มัดระวังเอา
โดย
มีแต่ว่าอันนี้เจ้าสิเอาเหล็กตะปูบ่ตอกน้องหรือว่าแบบไรลวดบ่
เอื้อยแม่เพิ่นว่าถ้าเบิ่งมื้ออื่นถ้าได้มา
อืม อืมอืมอืมแล้วมาก็สิช่วยแหน่แต่ว่าอันนี้ก็ลวดก็ได้เหล็กตะปูก็ได้
นี่เด้นี่ตัวข้อยสิเอามา
อันนี้บ่ มันคือหยังอันนี้นะ
นี่แหละต้นเชือกก็เอาพอเชือกเลยแม่นละ
ต้นเชือกเลย มันหยาบอยู่บ่น้องมัดได้บ่
นี่นะฮะ หยาบเลย
หยาบบ่
แม่นได้อยู่แล้วประมาณอืม
โอ้โอ้โอ้แม่นความน้องเพิ่นอยู่
ดึงได้ขาด
ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็เบิ่งเนาะบ่าวสิบอก ปลูก ปลูกต้นไม้เนาะบ่าวต้าก็บ่แม่นว่าเก่งมาอย่างดอกแต่ว่าทางห้านเพิ่นแนะนำปลูกนี่ ให้ให้อันว่า อมอันกับอันว่าโคนอันที่เพิ่นอันตัวอย่างมันนะให้เพียงเลยบ่ให้ถมลึกลงไปกว่าหัน
โดย
ถมลึกลงไปกว่าหันหลายก็มันหากมันสิเน่าแฮง
โดย
อ่าแล้วก็บ่ให้เผาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเพิ่นน่ะให้มันเดินมันติดซะก่อนจังใส่ อืม มีแต่นั้นแหละ ยันเฮ็ดดีๆยันงัวกินอันนี้เด้ฉันจะบ่แม่นสิลืมเด้อบ่นี่
บ่ลืมเลยตัวนี้
เออ ของมักเลยบ่นี่น่ะ
แม่นละ
ขัวมีนี่เอ้าเบิ่งเหือย้อยเหือย่างอยู่เป็นตาเมื่อยแท้ซะดอกเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งมือน่ะ
เอ้ยมือข้อยหาบ่เป็นตาเบิ่งแล้วแหละ
โอ้โห โผดโผเอ้าแต่เนาะไปไปหาอาบน้ำอาบในฉันพู้นแหละ มื้ออื่นหรือว่ามื้อหน้าว่ากันใหม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มันค่ำแล้วก็คือจะได้ขอตัวกลับก่อนบ่ตาเองก็ได้ สู้ๆน้องปลาโดยโดยโดยสบายดีสบายดี ไปซะพี่น้องเอ้ยกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ทางเขาตาพอเพิ่นก็นั่งสนร้อนอยู่เมื่อยเพิ่นว่า ฮ่าโธ่ เนาะถือว่า บ่าวน้าสาวเมื่อแล้วแล้วก็ ตอนโตแล้วว่าซั่นจาก การเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนอ่าของน้องปลาเรานี่เนาะเนื่องจากเมื่อดำให้ดำนาพี่น้องเอ้ย เอาจังได้ก็ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยหากว่าเว้าผิดพลาดประการใดเนาะว่าบ่ม่วนนวลหูจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อก็เอาไว้พบไปพ้อเนาะกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย เอาท้ายคลิปนี้ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงลำลำรวยๆเบิดสุขุสุคนหากว่าเนาะอยากให้บ่าวต้า อ่าช่วยเหลือหรือว่าให้เป็นสะพานบุญให้เนาะหรือว่าไปเฮ็ดใดก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อ ก็คือจะได้ขอกล่าวเข้ามาสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย